โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเย็นเบนเที่ยวครับผม วันนี้เราจะมาทำเถียงนาน้อยครับ สมาชิกของเราครับ แบงค์เล็ก EP 3 ครับ รีวิวรถครับ พร้อมกับรีวิวรถครับ ทอริงน้อยครับ เดินทาง
คือเอาไปหว่านปุ๋ยหว่านแล้วติแม่ค้า
ข้ามประเทศมาแล้วครับคันนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
แนะนำตัวหน่อยครับ
หว่านปุ๋ยแล้วครับ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนี่ คนขับนี่ชื่อเอิญครับ
มันก็ได้หว่านปุ๋ยแล้วไป
นะ เขาขายแบงค์เล็กมากครับ คนนี้ โอ้ย ยังหลายครับมื้อนี้ มาเฮ็ดเถียงนา ฮ้อนหลายนะครับ ตัดไม้ตัดไหลมา พอได้เซาฮ่ม หลบแดดหลบฝน วันหยุดก็มานอนเล่นเย็นสบายครับ คอกงัวคอกควาย บ่ได้เบิ่งหนังเบิ่งคอกเบิ่งควายครับ เตรียมอุปกรณ์มาแล้วครับ ช่างของเราครับ จบจากเทคโนครับ ช่างยนต์ครับ มาทำเถียงนาครับวันนี้ ผมชอบท่อมากเลยครับเนี่ย ท่อยี่ห้ออะไร โอ้ ท่อลูกปืนครับ ขี่ไประวังครับ รถข้างๆ ครับ ระวังโดนยิงครับ ท่อลูกปืนครับ
เบิ่งได้ไหม ท่อลูกปืนของแท้
ท่อลูกปืน ของแท้จากญี่ปุ่นครับ
ท่อลูกปืนของแท้สั่งได้นี่
สั่งได้ มีขายในลาซาด้าไหมนี่
กำลังสั่งทำครับ เป็นแบรนด์ครับ เป็นแบรนด์ แบรนด์ช่าง
เป็นแบรนด์ครับ ท่อนี้เป็นทำขึ้นรุ่นพิเศษครับ นี่หนึ่งเดียวในโลกครับ
Nope.
สั่งทำได้อย่างเดียวครับ ท่อรุ่นนี้ มีขายร้านเดียวครับ ร้านช่างเก่งครับ
เปิดบ้านนั่น
เราจะมาทำครับผม ถ่ายนะ ถ่ายนะ จะเข้านี่ ทำเถียงนาน้อยครับ ถ่ายน้ำนะ ถ่ายน้ำ
เถียงนาน้อยนะครับ เรากำลังระวังเครื่องด้วยนะครับ
2-3 นาทีพอแล้ว เจ้าหน้าที่บอก 3 กว่าๆ
ลองหาดูมันดับ
เลื่อยโซ่ไฟฟ้าหินเจียใช้งานดีมากครับ ทดลองใช้แล้ว ใช้งานดีครับ ไว้ทำตัดฟืนตัดไหลตัดไม้ตัดเตียง ใช้ทนใช้นาน โอเคครับ ติดตาม EP หน้าครับ หลังที่เสร็จทำเถียงนาเถียงนี้เสร็จครับ พามารีวิว ไปแล้วครับ แบกก่อน <laughs> แบกกันง่ายทีเดียว ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับผม ติดตาม EP ต่อไปครับ หลังเสร็จครับ นะครับ
ตีกันเนาะกัน
แจ๋ว ขอบคุณครับ